สวัสดีครับ วันนี้ก็ในคลิปนี้เราจะมาทดสอบนะครับ ดูความลื่นของอาลูกพูเล่เดิมๆที่ติดกับชุดตีนผีมานะครับ ว่ามันลื่นยังไง อย่างในวันนี้ผมจะมีตัวอย่างนะครับ ที่เป็นตัว หนึ่งศูนย์ห้า อาร์ เจ็ดพัน กับ Ultegra อาร์ แปดพัน นะครับ ซึ่งทั้งสองตัวนี้ ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องพร้อมๆกันเลยนะครับ แล้วก็มาดูวิธีการเปลี่ยนการใช้ตัวพูเล่ REVO-WORKS กันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเริ่มจากตัว Ultegra ก่อนนะครับ อาร์ แปดพัน นะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นของใหม่นะครับ ยังไม่ได้ถูกใช้งานนะครับ โอเคสำหรับผู้เล่เดิมๆนะครับ ที่ให้มาก็จะเป็น สิบเอ็ด ฟันนะครับ ความลื่นมันจะอยู่ประมาณขนาดนี้นะครับ เรียกว่าไม่ลื่นเลยดีกว่านะครับ อันนี้คือใหม่แกะกล่องเลยนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนนะครับ ก็ใช้หกเหลี่ยมนะครับสามมิลเท่านั้น ในตอนนี้ผมจะลองเปลี่ยนเป็นตัว สิบเอ็ด สิบเอ็ด ดูนะครับผมสำหรับ REVO-WORKS ก็นี่คือตัวลูกผู้เล่นะครับ สิบเอ็ด ฟันขนาดเท่าของเดิม อันนี้ก็คืออะไหล่ที่เขาให้มาด้วยนะครับ นี่คือของ REVO-WORKS นะครับ สังเกตว่ามันจะลื่นกว่าเยอะมาก โอเค เดี๋ยวค่อยมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ของเดิม ก็สำหรับอะไหล่ที่เขาให้มานะครับ ก็จะมีหนึ่งชุดก็จะเป็นแบบนี้สองชุดสำหรับปลอกทองเหลืองที่ให้มานะครับ มันจะมีอยู่สองขนาดนะครับ ก็คือหนากับบางนะครับ อันบางนี่คือของ Shimano อันหนาคือของ SRAM เราจะต้องใช้อันบางนะครับ หลักๆก็คือเราเอาปลอกทองเหลืองใส่เข้าไปแบบนี้ตรงกลางนะครับ แล้วก็เอาน็อต น็อตก็แนะนำให้ใช้กับน็อตที่ให้มาในอุปกรณ์นะครับ น็อตที่เขาให้มาในตัวนี้ ให้ใช้ตัวนี้เป็นน็อต วิธีการเปลี่ยนนะครับ ในกรณีถ้าเป็นผู้เล่ใหม่นะครับ ก็เปลี่ยนได้เลยนะครับอันนี้ของเดิมนะครับ เราก็เก็บไว้ ส่วนนี้ตัวผู้เล่เดิมนะครับ เดี๋ยวลองมาดูความลื่น เปรียบเทียบอีกครั้งหนึ่ง นี่คือใหม่นะครับ ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานเลย สิบเอ็ด ฟันเท่ากันนะครับ อันนี้ของ REVO-WORKS นะครับ ลื่นมาก ก็วิธีการเปลี่ยนก็ไม่มีอะไร ก็เอาปลอกทองเหลืองนะครับ ใส่ไป ตัวนี้จะไม่มีทิศทางนะครับ ใส่ด้านไหนก็ได้หลังจากนั้นก็เอาน็อตนะครับ ตัวนี้ก็จะทากันตัวกันคายมาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็น สิบเอ็ด ฟันนะครับ ตอนนี้ผมขอเปลี่ยนเป็น สิบเอ็ด ฟันก่อน นะครับ แล้วก็ พลิกมาอีกด้านหนึ่ง ตัวนี้เป็นตัวล่างนะครับ ตัวนี้เป็นตีนผีขายาวนะครับ ตัว Ultegra ตัว อาร์ แปดพัน ขายาว นี่น็อตของเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผู้เล่เดิมตัวด้านล่างบ้างว่าลื่นแค่ไหนนะครับ นี่คือตัวด้านล่าง ความลื่นก็ เท่าเท่าเดิมนะครับ ส่วนนี้ของผู้นี่ของ REVO-WORKS นะครับ โอเค แล้วก็เอาทอง ปลอกทองเหลืองนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเป็นชิมาโน่ให้ใช้ปลอกทองเหลืองตัวบางนะครับ ใส่ไป แล้วก็ใช้น็อตที่เขาให้มานะครับ ครับเล็งให้ตรง หลังจากนั้นก็ ใส่น็อตไป แล้วก็ เอาหกเหลี่ยมขนาดสามมิลนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ตัว Ultegra นะครับ นี่นะครับ ดูความลื่น ลื่นมากนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองไปติดตั้งนะครับ แล้วก็ลอง จูนเกียร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าหลังจากการติดตั้งจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ก็ตัวนี้ขนาดเท่าเดิมนะครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด